สาวน้องสดม
มีแต่ผู้แม็ก
สาวบ้านงิ้ว สาวส้มเต่าพี่น้อง
แม็กลึกเด้อ
สาวงามไทโส้
อาสา
แต่พูดโซ่ไม่เป็น <laughs> สาวงามไทโส้แต่พูดโซ่ไม่เป็น
มีแฮงนะครับ
โคตรพี่น้อง
รอออกมอดไม่เด้อ อยู่ดีมีแฮงนะครับ ชุมชนกุสุมา
อันนี้คือเป็นซุ้มของตำบล
นะครับ
ตำบลอุ่มจานนี่ เจ้าหน้าที่กำลังมา นางรำก็กำลังมาพี่น้อง เจ้าหน้าที่กำลังมา สาวนางรำก็กำลังมาของตำบลอุ่มจาน โอ้ มีแต่ผู้สาวงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย กำลังพากันลี้ใต้ตาราง ฮ้อนเนาะ <laughs> สาวบ้านอุ่มจาน สวัสดีครับท่านปลัดคนสวย
โล โล ชื่อ โล โล ชื่อ โล ขอบคุณมาก
อันนี้ดูดิ
คุณครูเจก็จะจัดแจงผมเสมอนะครับ สมชื่อ คุณครูสวยๆ นะครับ โรงเรียน
สาวงามไทโส้กำลังพากันมาพี่น้องเอ้ย กำลังพากันเตรียม
โรงเรียนบ้านห้วยกอก
สาวงามไทโส้
มาจัดนิทรรศการ
พิธีกรรมเลี้ยงผียิ่งใหญ่ โซ่ทางใบด้วยไม้ไผ่ และพิธีเจียสลา เยือนกุสุมาลย์กราบกรานพระธาตุเมืองเก่า ไหว้ปู่มเหสักจอมเจ้า พระอรัญอาสา ศูนย์วัฒนธรรมไทโส้บอกความเป็นมา รอทุกท่านเด้อจ้า ขอบคุณที่มายังกุสุมาลย์ ตื่นตาตื่นใจ